ส้มโอบ่พี่น้อง ส้มโอไหมคะ เพิ่นว่าบ่แม่นส้มโอ เพิ่นว่ามะนาว แต่ลูกใหญ่พะนะ บ่เคยเห็นดอกพี่น้อง เพิ่นเอาให้ หอกะส่วง หอกะฟื้น มื้อคืนนี่ฮอดตี 2 สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้ะเด้อ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา สิ่งบ่ดีก็ให้ผ่านไป มีแต่เรื่องดีๆ เข้ามา สวัสดีปีใหม่จ้า คืนนี้เคาท์ดาวน์พี่น้อง เคาท์ดาวน์จนว่าฮอดตี 2 ม่วนว่าซั่น <coughs> ม่วนปีใหม่ ม่วนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ม่วนพี่น้อง ม่วนมื้อเคาท์ดาวน์ ลูกก็ม่วนพอลูก แม่ก็ม่วนพอแม่ หอกะฟื้นจ้า ก็เลยจะมาหาส้มกิน เพิ่นว่าบักนาวว่าซั่น นาวอีหยังคือสิหน่วยใหญ่แท้ เพิ่นพี่น้อง เลยสิกินส้ม กินส้มใส่อัน กับน้ำปลาหวาน อุ้ย เนาะพี่น้องเนาะ น้ำลายแตก สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ เฮงๆ ปังๆ จ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พี่น้องเบิ่ง หน่วยใหญ่ <coughs> หน่วยใหญ่แต่บ่เปรี้ยวแฮง แซ่บแซ่บแซ่บ ได้รสชาติเลย ส่วงเลยพี่น้อง เคาท์ดาวน์มื้อคืนตี 2 กลับมานอน แซ่บมาก ส่วงแล้วพี่น้อง ส่วงแล้วจ้า จั่งซี้เลย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ บ๊ายบาย